ถ้าไม่มีเงินเนี่ยทำไม่ได้จริงๆเลยค่ะ ก็เลยคว้าสามคนมาเมาส์มอยกับกิจกรรมดังกล่าวค่ะ จะเป็นยังไงแฟนคลับรอดูข่าวนี้เลยค่ะ ไปดูค่ะ สวัสดีค่ะโอ้มามาตามนัดหมายเลยค่ะ
ครับ
ครับผม
วันนี้จะมาประมูล
ครับ
อ่านี่ได้เท่าไหร่คะ
ครับ
อ่าของกั้งสี่หมื่นห้า
ห้าพัน
สี่หมื่นห้าพันสามร้อยครับ
อ่า
ครับผม
ของเต้ได้อ่า
สามแสนเก้าพัน
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ
ไม่ใช่ ได้เท่าไหร่นะ
อ่าสี่หมื่นหนึ่ง
สี่หมื่นหนึ่งพัน
ครับผม
สี่ร้อยอ่าครับ
ซีดี
สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับผม
เก้า
ได้ทำบุญด้วยรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจครับ รู้สึกแบบอิ่มบุญด้วย เหมือนกับเป็นเป็นการทำบุญครั้งใหญ่เลยนะ
ใช่ครับ
หลังจากที่ออกจากบ้านเดอะสตาร์มาแล้วก็จบคอนเสิร์ต
ใช่
ten Years of Love ด้วยเป็นการทำบุญครั้งใหญ่แบบเป็นการทำบุญที่แบบมีความหมายมากใช่
ครับผม และ ใช่ได้ร่วมกับแฟนคลับด้วยครับผม
ใช่ครับ
แล้วได้ทำงานร่วมกันสามคนด้วย
ใช่ฮะ
ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้ซีดีปวดหัวนะคะ
ปวดหัวครับ กินพารามาสองเม็ดเมื่อเช้าครับ
ไม่ใช่
หัวแตกมาเหรอครับ ไม่ใช่
<laughs>
เมื่อวาน
ไม่ใช่
ตาย
มันเป็นสไตล์
ใช่
เป็น character
แน่
เออ
เมื่อวานสองคนนี้ก็ไปคอนเสิร์ตมานี่ได้แผลด้วยนี่นี่
นี่
เอ้าไปโดนอะไรกันมา
แฟนแฟน
โดนลูดโดนลูดนิดนึง
เบาๆเหรอครับ
สงสารไหมคะ
สงสารอยู่แล้วครับ เป็นพี่ชายผมก็เป็นห่วงอยู่แล้วครับผม
เรามาเคลียร์เรื่องจิ้นดีกว่าใครใครคู่อะไรยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้แอบเห็นนะ
วันนี้แอบเห็น
วันนี้แอบเห็นซีดีเต้มาใหม่
มาใหม่ มาใหม่มาใหม่
เต้
มาใหม่
ใช่ วันนี้แอบเห็น
ครับ
จะเป็นกั้งเต้
แล้วก็กั้งซีดี
กั้งซีดี
มีหมด
ซีดีเต้
เออ
ตอนนี้ตอนนี้คือทุกคนแล้วครับ
หมดแล้ว
ถ้าคิดแล้วดีๆคือทุกคนแล้วตอนนี้
ใช่
ใช่ครับ
ก็ threesome ไปเลย
อ่า
ครับ threesome เลยเหรอ
แปลว่ารวมพลังครับผม
เออ
ครับผม
สามพี่น้องสามสิง
ใช่ ครับผม
อยากได้ชื่อบ้านเนาะบ้านสามคนน่ะ
บ้านสามคนเหรอ
บ้านสามคนเหรอฮะ
โหวตไหมโหวตไหม
เฮ้ยก็ถ้ามีก็น่ารักดีครับผมเพราะว่าตอนนี้เรามีเป็นคู่คู่คู่ใช่ไหมครับถ้า
ใช่ครับ
อ่า
บ้านรวมกันทั้งหมดมันก็คือทุกคนมารวมกันโหก็เป็นอะไรที่น่าภูมิใจก็ชื่อจะเป็นยังไง
ใช่
ขอคิดดูอีกสักพักหนึ่ง
<laughs> ครับผม
แต่ก็คงเป็นอะไรเกี่ยวกับแบบว่าสามพี่น้องเฟี้ยวฟ้าวอะไรเงี้ย
อ่า อ่
อ่า อ่า
คิดเองเลย
า
ครับผมเฟี้ยวฟ้าวแน่นอนนะครับถ้าเราเราสามคนรวมกันเฟี้ยวฟ้าวแน่นอนบอกเลย
ครับ เฟี้ยวฟ้าวครับ
เคยคิดไหมคะว่าสามคนนี้ใครแบบฮอตเนื้อหอมสาวเยอะกว่ากัน
เรื่องสาวเยอะครับ
เรื่องสาวเยอะมันมันมันเป็นเหมือนเหมือนแฟนคลับเขาชื่นชอบเรา
อ่า
แล้วก็ชื่นชอบน้องชื่นชอบพี่เต้อย่างเงี้ยแล้วก็เลยมารวมกันมันก็เลยอาจจะดูมีเยอะอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ครับ ก็เลยไม่ชอบกั้ง เฮ้ย ไม่ใช่
เฮ้ย
ก็เลยชอบกันทั้งสามคนครับก็ไม่งั้นก็จับกันมาเป็นก้อนสามคนได้ยังไงใช่ไหมอ่
ครับผม
อ่า
า
ก็รักหมดเลย
เขาจะเห็นมิตรภาพของเราสามคนเนี่ยเขาเลยแบบเลือกเชียร์พวกเราทั้งสามคนก็รู้สึกดีมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเชียร์ผมกับพี่กั้ง ผมกับพี่เต้หรือว่า
ครับ
อ่า
ใครก็รู้สึกดีหมดครับใช่
ครับ
ครับผม
ก็ฝากเชียร์กันต่อไปด้วย
ครับผม
ก็เริ่ม
yeah
ขอบคุณ
ขอบคุณ
คร
ครับ
ครับ
ับ